สวัสดีค่ะแม่มะลิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรมาเลี้ยงเราอีก
วันนี้มีส้มตำ
แล้วก็
มีลอดช่องค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด
ค่ะ
จากไหนคะ
จากสุ อันนี้ของคุณสุนันทาโฮวัตค่ะ
เลี้ยงส้มตำไก่ทอดแล้วก็ลอดช่องใช่ไหมแม่
ค่ะแล้วก็ช่อง
แล้วมีใครมาช่วยอีกคนนึงเนาะคุณอัมพรนะคะจะมีคุณอัมพร โฮปปักแก่นนะคะ
ค่ะค่ะ
ซื้อน้ำตาลทรายน้ำปลาแล้วก็ สองอย่างนี้แม่น้ำปลา
ค่ะสองอย่างสองอย่าง
น้ำตาลทรายเข้าโรงครัวนะคะ เราขอขอบคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูชมหน้า ลอดช่องหน่อยเอาแม่ตักให้มองดูสวนหน่อยสิโอ้โห นี่นะ
ลอดช่องลอดช่องน้ำกะทินะคะ
ลอดช่องน้ำกะทินะจ๊ะ แล้วก็มีไก่ทอดเนาะไก่ทอด แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้านะอันนี้จากไหนคะส้มตำปูปลาร้าฝีมือใครคะ
ซื้อไม่ทันค่ะ
คุณน้ำเงินฮะ แหมรีบเลยนะ รวมกับแม่สิทั้งคู่สิแหมโยนให้แม่คนเดียวเลยนะทำด้วยกัน
นี่
นะได้ข้าวอีก
ข้าวสวยๆนี่
3 หม้อนะคะ นี่คือหม้อใหญ่เดี๋ยวมีกล้องหม้อกลางอีกนะคะ กินคู่กันอยู่แล้วนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวเราก็ขอ ป้าย่าก็ขอเป็นตัวแทนนะแม่มะลิขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านนะ
จ้ะ
ขอให้คุณอัมพรกับพี่สุนันทาคุณโฮวัดนะคะ
โฮวัต ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ปวดด้วยเนาะขอก็ให้ทั้งคู่ตอนนี้ดีขึ้นไหมคุณโฮวัด
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหม
ขับรถได้อะไรได้
เหรอ อ๋อ แต่นามกุลแกชื่อแก แบบอะไรนะภาษาอังกฤษแต่ว่าเวลานามกุลแกอุทุศนะแล้วส่วนคุณอัมพรชื่ออัมพรแต่นามกุลโฮมบักแกนแม่เรียกยากแท้นามสกุล
ค่ะ อุทุศค่ะ
<laughs> นะคะป้ายาก็เป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านนะเดี๋ยวเราก็พี่ๆน้องๆเราตอนนี้เดี๋ยวให้พี่นิ่มนวลนะคะ ให้ ทำสัญลักษณ์สักนิดนึงนะบอกขอบคุณเขาไปถึงนู่นเลยอะไรนะแม่ประเทศ
โนเวย์โนเวย์
โนเวย์นะเดี๋ยวให้ พี่อัมพร พี่สุนันทาและพี่ คุณโฮ
คุณโฮวัต
วัตนะคะ ได้ยินเสียงพวกเราด้วยขอขอบคุณไปให้ถึงที่นู่นเลยนะอ่ะ แม่กล้อง
พวกเราขอบคุณ3 ครั้งนะคะ
ดังๆนะลูก
1 2 3 1 2 3 1 2 3
อ่ะ
ไม่ได้ยินเลย
กดออดเลยไปเหมือนเดิมนะลูก
เอาเลย
รับข้าวส้มตำไก่ของหวานนะจ๊ะ
แล้วก็เดินล้อไปให้เป็นระเบียบ
แล้วเรียงขึ้นมาเลยนะทีละคนเดินขึ้นมาเลย
มา คนนั้นไม่ได้กินไก่
เอาตามหันหน้าหันผ่านมาเลย
โอเคนั่นแหละ
เอาไก่
เขาบอกอ่านสักนิดนึงเพราะอ่านยังไม่ค่อยรู้อะไร
ใส่รถไหน
ไป
ป้าหมุนถาดเลย
ยายนี่ยายอย่างนี้ หันถ่านมาเลยยายไปยายไป
หมุนถาดเลยนะจ๊ะได้รวดเร็วเนาะเดี๋ยวให้เปียกกำกับหน่อยเมื่อวานนี้
ไปครับ นี่เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อน
ช้ากันนิดนึง ค่อยๆเดิน
หันมาหันมาไม่ละให้เป็น
ถือ
ไป
สองมือนะจ๊ะถาดห้ามถือมือเดียว
หันมาเลยใครได้ข้าวแล้วกลับมาเลย
นะ วันนี้มีลอดช่องเดี๋ยวจะหกเลอะเทอะ
นี่ ไอ้ไม้เอา
ถือสองมือเวลาถือถาดอย่าถือมือเดียวนะ
มีขนมด้วย
ค่อยๆขึ้นค่อยก้าวไม่ต้องรีบ
ได้ข้าวแล้วหันกลับไปเลยเอาไว้ใส่ส้มตำ
โอเค นั่นละ
หันนี่กลับส้มตำ
มีส้มตำ
ไปหันกลับหันกลับ
ต้องค่อยๆบอกกันนิดนึงค่ะเพราะว่าบทแล้วบางคนก็
นี่ไรนี่ ไป
ยัง
ยายหันเลยหันเลยครับหันอย่างนี้
สติยังไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่บางคนก็รู้บางคนก็ยังไม่ค่อยรู้
ไป
นะเราต้องคอยควบคุมนิดนึงจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ
หันไป ให้ดูแบบน่าทานหน่อยเป็นระเบียบไป โอเค รู้เรื่องว่ะ ตักข้าวแล้วหันถาดเลยไว้ใส่ส้มตำ
อันนั้นละช่องนะ
ไปได้เสร็จแล้วตีวน
แม่มะลิแม่มะลิแม่มะลิ
นี่ละ ไป โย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 อะไร
ตัก
โยอะไร
ละช่องนะคะตักละช่องไหนไหนไหนโอเคไป
ผ่านไปยกโซ่ตรงไปเลยเอาหัน
ไม่อิ่มมาเบิ้ลได้นะส้มตำเยอะไม่ต้องห่วงนะ
เอาอะไรอ๋อน้ำแข็ง
ทยอยตำอยู่ตอนนี้ออกมาหม้อมาแล้วหนึ่งหม้อนะคะ
ไปเอาน้ำแข็ง ไป
วันนี้ บักหุงเราประมาณกี่ร้อยโล
หันมาหันถาดนี่
นานๆกินส้มตำกันทีนะ
ไป
จะกินกันได้เยอะหน่อยเพราะนานๆกินทีไม่ค่อยได้ตามบ่อยนะคะส่วนมากเราจะเป็นแกงส้มนะคะจะทำแกงส้มบ่อย
เดินไปเอาไก่หันถาดมา ไป
แล้วก็ช่องจะใส่
นะคะ เว้นไม่ใส่ของหวานด้วยนะจ๊ะอย่าลืมของหวาน เราชอบน้ำทิ อากาศร้อนกินเย็นๆสักนิดนึงชื่นใจสักนิดนึง
เย่หันนี่เย่ หัน หันถาดเลยหันถาด
ไป ไม่เอาแล้วช่องเหรอลูก
หันอย่างงี้
ไม่เอาแล้วช่อง
เอาดู
โอเค
ใส่เป็นหลุมๆนะ
ใส่เป็นหลุมหลุมให้ดูแบบน่ากินหน่อยเอาไปหัน
เพราะว่ามันจะมีขนมอยู่นะ
มีขนมด้วยนะ
ถาด เดี๋ยวมันเบิ้ล ไปนี่หันถาดนี่เขาจะได้ใส่ส้มตำเอาไป ไปให้ดูน่ากินหน่อยเห็นไหมเนี่ยไป ให้เป็นระเบียบหน่อยไม่ทำเนี่ยเอาไปหันมา
ไม่โป๊ะ
มาเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้
โป๊ะไปเอานี่หันอย่างเงี้ย
ตำเยอะอยู่แล้วนะคะตำเยอะอันนี้มาหม้อหนึ่งก่อนนี่กำลังแม่ทานกำลังตำ
ถาดเลยหันถาดใส่ส้มตำ
เราตำออกมาเรื่อยๆนะคะ
ใครเอาข้าวน้อยบอกเขาเด้อหันถาดเลยครับหันถาด
เพราะนานๆกินทีจะเบิ้ลกันอยู่แล้ว เพราะได้กินบ่อยๆ
หันถาดไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะมีไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้ออกตอนเช้าพรุ่งนี้มื้อเช้าเราไข่พะโล้
ถาดเลยครับหันถาดเลยครับ ล้วน ไปไปไปครับไปเล็กไปหันถาดเลยเล็ก
อ้าว
ไปหันถาด
เร็วเลย
เอาหันถาดนี่หันอย่างนี้ไม่ใส่น้ำตาหันถาดเลย
แต่ได้ข่าวด้วยใช่ไหมว่าพี่สุนันทา มีโชคลาภในงาน ถูกลอตเตอรี่เยอะใช่ไหม
ไปหันถาดหันถาดตักข้าวแล้วหันถาดเลยใส่ส้มตำ
โอ้โหไม่ลืมพวกเราเลยเนาะ
เพราะแกมาทำบุญไง
มาทำบุญนะทำบุญบ้านเราถูกอีกโอ้
ทำบุญบ้านเราไง
หันถาด
โห
หันถาด
ขอให้พี่สุนันทาถูกอีกนะคะ
หันถาดหันถาดใส่นี่หันอย่างนี้
ให้ถูกบ่อยๆนะคะเราก็จะรอเขา
หันถาดเลย
ให้พี่สุนันทา
อะ
ไป
ถูกอีกนะคะให้โรคภัยไข้เจ็บหายเร็วๆนะ
นิ่มนวล เราก็จะรอพี่สุนันทาใช่ไหมใช่
ใช่ พี่สุนันทาน่ารักมากเลย
แต่เราอ่ะช่วยลุ้นให้นะช่วยลุ้น
ใช่
ไปเอาหวานเอาหวานเอาหวาน
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ไป มาส้มตำมา ไป
ลุกขึ้นมาค่ะ
คนละนิดคนละนิดคนละหน่อย
เบิ้ลได้นะส้มตำมาเบิ้ลได้นะกินได้ได้อีกรอบหนึ่งไม่ต้องห่วงเลยกินได้เรื่อยๆ ถ้าบางคนไม่เอาข้าวส้มตำได้อีกไม่เป็นไรนะ
จะได้กินทั่วถึงอ่ะหัน
อยากกินส้มตำมาเปล่าก็บอกได้อ้าวให้หมดแล้ววันเนี้ย
ไอ้แมวหันหันหัน เหนียวเหนียว
ขอข้าวน้อยขอส้มตำเยอะๆอ้าวบอกมานะ
ไปหันถาดหันใส่ส้มตำ
โอเคจัดแถวนิดนึงต้องให้พ่อบ้านเปียกจัดไปนิดนึงเพราะว่า
ถาด
บางคนก็อันถาดไม่ถูกมั่งหมุนถาดไม่ถูกมั่ง
ไม่ต้องเลย
ไปเอง
เพราะว่าต้องเตรียมของเตรียมอะไรนั่นนะที่ท่านประธานดูสไตล์ท่านประธาน
กลัวไปนะกลัวมันบอกว่าเลย
เอาไปเองเอา
เงินน้ำพันมันแยกออกคือคนเข้าบ้านเขาก็
ต้องควบคุม ต้องควบคุม
เดินไก่เอาแมวหวานนี่หันอย่างนี้หันไก่หวานไปแล้วไปเดินไป
คุณสมจิตฉันไม่มีเวลาคุยกับคุณนะสมจิตนะ
เขาคอย
หวานยาย
คุณสมจิตมีสติหน่อย
กินเขามันไม่ให้คอยเขา
เอาไปเอาน้ำแข็งพอแล้วคนละชิ้นใส่น้ำแข็ง
นะ คุณสมจิตมีสติหน่อยคุณสมจิตจะไม่ได้กินไก่ทอดนะ
สมจิตก็เข้าแถวดิสมจิตเข้าไปข้างในเลยยืนทำไมเนี่ยอีกนานอ่ะ
ไปเลยหันถาด
เอาไว้เข้า
ถ้าคุณสมจิตไม่มีสติฉันไม่
เลย
แถวยาวแล้วก็เข้ามาดิ
กินไก่ทอดนะบอกไว้ก่อน
เนี่ยต่อป้าเลยนะ
ตอนนี้หันถาด
อ๋อนะ
นั่นแหละ
ไป
ไปแล้วก็ได้
ต่อแถวเข้าเลย
หันหวานอันนี้ใส่หวานนี้
ดิเข้าแถวเข้ามาเลย
เราตัก
เดินเลยไปเลยก็ไม่เอาข้าวนะ
ไป ตักข้าวหันถาดเลยใส่ส้มตำครับ
แต่มึงไม่เข้าเดี๋ยวเขาจะเข้าจะตาย
ข้าวไม่เอาอะ
ข้าวไม่เอาเดินไปเลยค่ะ
เอาข้าวไม่เอาเดินไปเดินไปเอาแต่ส้มตำเอาไหมเป็นไหม ใส่
แล้วทำไมเธอไม่เดินแถววะสมจิตเธอไปยืนคาทำไมอย่างนั้นน่ะ
ค่อยเข้าแล้วมันใกล้ค่อยมันดึงค่อยเข้าสักที
โอ้โห
เดี๋ยวสมจิตจะโยนฝ่ามือเดี๋ยวก่อน
แกเข้าแถวสิถ้าแกไม่เข้าแถวก็อยู่อย่างเงี้ยแกก็อยู่อย่างเงี้ยแหละยาวหน่อยยันนู่นน่ะ
เดี๋ยวสมจิตจะไม่ต้องกินไก่นะคะถ้า
ไม่ต้อง
ไม่ได้
สมจิตไม่เข้าแถว
ห่วงที่ไม่ต้องเจ้าไม่ต้อง
ไม่ได้กินไก่แน่เข้าช้า
จริงค่ะไม่ต้องกินค่ะ
ไป
นี่บอก
เพราะคนเข้าแถวเขาจะกินหมดก่อนนะคะ
หันถาดเลยครับหันถาด
ก็เข้าไปในแถวเนี่ยก็หมดเรื่องแล้วก็จบแล้วน่ะแล้วไป
หันถาดเลยครับ
กินเลยดิ
ยืนไว้ตรงเนี้ย
หันถาดไปหันถาดไปต้องใส่ส้มตำ
กินทีไรไม่รู้อะไรจะพูดก็ไม่เห็นยาก ก็เอาดิแมว
ให้เหมือนนี่ไปหันถาดอย่างนี้
ไม่เป็นไรป้าสมจิตไม่เข้าก็คือไม่ได้
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไป
แล้วมันก็ยืนอยู่อย่าง
กินไก่
มันกลัวแล้วเกงไง
เงี้ยแล้วมันจะยืนทำไมตรงนี้อ่ะ
นี่เลย
เข้าใจมันเนี่ย
มันจะหนีไปไหนก็จ้าง ไอ้พวกนี้
ทำไมอ่ะ
ไป
เอารถฝา
เนี่ยต่อตูดเตยเลย
แฟนเรารีบไปเนี่ย
อย่างเงี้ยเอาส้มตำ
ไม่เข้ากูก็ต้องกินเขาจะเข้าเขาไม่ได้เข้า
ไป
แล้วพูดรวบรวบจะกินทำไมอ่ะ
โห งานเข้าอีกเลย
แต่เดินไหม
ไปหันถาด ใส่ส้มตำ
อ่ะ
ไม่ได้ตังค์ให้คนอื่นคนแม่งจะตาย
ให้อร่อยนะครับ
โอ้ยกินไม่ได้ไม่
พี่ยูพี่ยู พี่ยูมานี่หน่อยแล้ว
กูไม่ได้ข้าวกูกินได้ไงต้องมาจับตักเอง ดูมันตักน่าเกลียดไหมดูดิ เบาๆเบาๆเผ็ดกินไม่ได้
นี่ตักให้เยอะขนาด VIP เลย
โอ้เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆไม่เล่นนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมึงกินทำไมอ่ะ
ไม่ต้องวิ่ง
มา
หันถาดหันถาด
ไม่ได้ก็แม่งไก่ไม่ต้อง
หันถาด
อร่อยนะ
ร่วงเลยอ่ะร่วงเลย พอไหมคะเนี่ย
ไปหันถาด
น้ำแข็งน้ำแข็งไหนไม่ใช่บ้าน
ทำให้อร่อยนะ
ระหว่างเย็นหนู
นี่เราช่อง
ลอดช่องลอดช่อง
ทำให้อร่อยนะ
ไปดูหน่อยไปทัน เออ
อันนี้เดียวพอ หันใส่ส้มตำ
มาเบิ้ลได้นะส้มตำมาเบิ้ลได้นะใครอยากกินส้มตำเปล่าๆก็มาเบิ้ลได้
เลยข้าวน้อยของเขาไป
ทำส้มตำให้อร่อยนะ
นิดนึงนิดนึง ไปหันถาดหันถาดหันถาดใส่ส้มตำหันถาดเลย
ทำส้มตำให้อร่อยนะ
หันเหมือนเขาเออดูอย่าอึนอย่ามึน หันถาดเลยไม่ลาดไม่ลาด เออไป เออ
ไม่บอก
ไปเออ
เยอะ
นั่นแหละ
เยอะ ไม่บอกอาจารย์บอกจะด่าเรา เรื่องสำคัญ
เหลือเยอะจ้าเหลือเยอะจ้า
ไม่อิ่มมาเอาได้นะ มาเบิ้ลได้นะจ๊ะมากินให้อิ่มเลย มาเบิ้ลได้นะ
รอข้าวก่อนรอข้าวก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลอกข่าวก่อนลอกข่าวก่อนนะคะ
รอนะคะ ยังไม่หมดแถวนะคะนี่ยังไม่หมดแถว
ส้มตำหยุด
รอข้าวแป๊บหนึ่ง แม่พอก่อนแม่พอก่อนก็ได้
แม่จ๋าส้มตำหยุดก่อนก็ได้นะ
รัดรัด
อ่ะเบิ้ลได้เบิ้ลได้
ไปหันถาดเลยหันถาดใส่ส้มตำ หันถาดใส่ส้มตำ เออ หันถาดใส่ส้มตำนั่นแหละ ต้องเอาไป หันถาดใส่ส้มตำ
สองคนค่ะ
ไปหันตามใส่ส้มตำอย่างนี้
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
เออไปนะ ไป ไปเอาของขนมหวาน หันถาดเลย
เหมียวไม่มาแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาน้ำแข็งให้พี่ม่อนด้วย พี่ม่อนใส่เตาแป้งหล่อจังเลยพี่ม่อนเนี่ย
ทีลงครัวนี่นะ
พี่น้อง
พี่ อยู่ไหน